ครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กันใน Minecraft นะครับอืม นี่นะครับ อันดับแรกเราจะทำการ ไปสร้างบ้านนะครับ อืม ดูนี้ จะหาที่สร้าง อ๋อทุกคนผมได้ที่แล้ว โอเคผมจะสร้างไว้ในใต้ดิน ต่อไปเราก็ทำการ ขุดรู ขุดรู เดี๋ยวค่อยไปเก็บ บ้านเราต้องกว้าง นี่ครับ นี่ ขุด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  โดยบ้านที่เราจะสร้างในวันนี้นะครับจะเป็นห้องลับในการเอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้สามวันเราจะมาเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดซับและเข้าไปดูกันเลยครับ ทำการเอาโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้ ตอนนี้เราได้ของมาเยอะแล้ว อืม เราก็ ลงไปนะครับ วางไว้ตรงนี้ โอเค จากนั้นก็เอา มาใส่ โอเค และจากนั้นนะครับ ผมก็คราฟประตู ห้องนี้คือ ทางออกฉุกเฉินของผมเผื่อซอมบี้มันพังกระจกได้ อืม นี่นะครับ อืม โอเค โอเคนะครับทุกคนต่อไปนะครับ ผมก็ทำทางขึ้น ผมรู้ไปว่า บ้านที่ผม บ้านที่ผมสร้างนั้น มันต้องมีของเยอะมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะไปหาของเพิ่มกันนะครับ ซ่อมก่อน โอเคไปหาของเพิ่มมาครับทุกคนโอเค ผมลงมาแล้ว แล้ว จากนั้นผมว่าจะทำอะไร ต่อผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยว เก็บของ สิ่งสำคัญที่ไม่ได้ใช้ ผมโดนโง่คนเดียว เก็บ อันนี้ไปด้วย โอเค อันนี้เป็นทางขึ้นของผม ที่ผมเว้นช่องนี้เพราะว่าผมจะเอามาใส่ทำกระจกนะครับอืม เดี๋ยว เดี๋ยวจากนั้นนะ ผมก็ ติดไฟนะครับ เพราะว่า บ้านของผมมันสว่างขึ้น ผมไม่เชี่ยวชาญกับการติดคบเพลิงเลยนะรักสัตว์แต่ว่า ติดแต่ว่าติดยังไงให้สว่างติดไปเถอะ ไอ้ซอมบี้มันลงมาได้ไหม ถ้าเป็นกระจกมันลงมาไม่ได้หรอกนะ อืม ปะ ผมได้หินนะครับมาจากห้องข้างบ้านนะครับผมก็ได้ทำการ คราฟโต๊ะคราฟของผมนะครับ อืม โอเคจากนั้นก็เอามาใส่ อืมโอเค โอเคนะครับได้โต๊ะคราฟมาแล้วและผมไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรนะแต่ แต่เก็บไปก่อน นี่ผมได้โต๊ะคราฟแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ใน ช่องนี้ดีกว่านะครับอืมจากนั้น เราก็ไปขุดทรายนะครับเพราะว่าเราจะเอามาทำเป็นกระจกนะครับ อืม ซอมบี้มันไม่สามารถพังกระจกได้ หรือเปล่าวะ ช่างมาเถอะนะทุกคนเนาะ ตอนนี้นะครับเรามาถึงเตาเผาแล้วผมก็ได้ทำการ เอาทรายกับเอาเศษไม้เผาเป็นกระจกนะครับเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านเราต่อนะครับอืม นี่บ้านเรา เฮ้ย เพื่อนรัก เอ็ม พี ซี เหรอ อืม โอเค มา ไอ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยว อ๋อ โอเค จากนั้นก็เอาเตียงมาไว้ คู่ๆกัน นี่โต๊ะของผมเอง โอเคโต๊ะโอเค ปะ โอ้ทุกคนมันมืดแล้วอะนอนตรงนี้ได้ไหม นอนไม่ได้ว่ะ นอนทุกคนครับตอนนี้นะครับเราได้กระจกแล้วนะครับ โอเค โอเค เฮ้ย ผมมีเพื่อนแล้วทุกคน ว้าวแต่ผมคำนวณดูแล้วกระจกน่าจะไม่พอนะครับ ดูดิ เออเพื่อน โอเค เพื่อนตกมานะครับ มันตกลงมาได้ไงวะ เรามีเพื่อนแล้วทุกคน แต่ผมกลัวเป็นอันตราย เดี๋ยวไปหากระจกมาเพิ่มกัน โอเคผมว่ากระจกน่าจะพอแล้วล่ะ อืม ไม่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  อันนี้นี่จะ จะเป็นทางขึ้น อันนี้เป็นแค่กระจกแทนนะครับ ใส่ตรงนี้ อืม ส่วนอันนี้นี่อย่าเพิ่งนะ มาเนี่ยทุกคนดู เฟี้ยวเปล่าทุกคนดู เฟี้ยวเปล่าทุกคนดู ซอมบี้น่าจะตามมาไม่ได้ เดี๋ยวผมไปหาอุปกรณ์เพิ่มก่อนนะ ผมมีเพื่อนแล้วทุกคน วิ่งเพื่อนมาตกลงมาได้ว่ะ อืม เดี๋ยวเรานะครับมาคราฟโต๊ะคราฟนะครับ อันดับแรกผมก็จะทำการขุดไม้ก่อนดิ เพิ่มเสียงหน่อยนะโอเค เราก็มีอะไรให้ครับไหมโอ้ทุกคน เราได้ไม้นี้เยอะเลยอะโอ้เอาไปทำอะไรดี เดี๋ยว ไม่ครับโต๊ะครับดีกว่า โต๊ะครับเรามีแล้วเนาะ เนาะทุกคนเนาะขุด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 เดี๋ยวเราครับอะไรดี ครับ เอิ่ม อะไรดีเนาะ นี่ดีกว่า โอเค โอเค โอเคนะครับทุกคนเราได้แล้ว ซึ่งไม้นี้มันเอาไว้ทำบ้าอะไรวะเนี่ย แต่ช่างมันเถอะ อืม เป็นยังไงบ้างเพื่อน เพื่อนหายว่ะ ทุกคนเพื่อนหาย อ๋อ เพื่อนเราอยู่ในห้องนะครับ โอเค นี่นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะทำให้ มันเปิดปิดเองอัตโนมัติ นี่ นี่ โอเคนะครับ เฟี้ยวป่ะทุกคน แต่ผมว่าแต่ซอมบี้อาจจะมาได้ ผมก็เลยทำการทำไง อืม ดูดิทุกคน ดูดีอะ ดูดีเลยอะทุกคน อืม เดี๋ยว ตอนกลางคืนเรามาดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหน ทำนะครับ ทำการ ใส่ โอเค
เออ
โอเค
แยกกระยา
ปิด
แยก
อยากตำส
ประตู
ออกก็ต้องอยากดอก
ลินดาสละ เอ้ยแม่แม่อยากตาก๋วยเตี๋ยวต้มยำหั่นละแม่
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอยู่ห้องมะขามหั่น
ห้องบักคามใดวะ
หายไปหนึ่งอันนะครับทุกคน
พูนทางคอ
แสดงว่าเราต้องไปหามาเพิ่ม ตอนนี้นะครับ เราได้มาเพิ่มแล้วนะครับ อืม ทำการไม่ใช่ อืม โอ้ เดี๋ยวเราไปดูตอนกลางคืน ผมก็จะทำการติดคบเพลิงนะครับ อืม แล้วทางเข้าอยากรู้ว่าตรงไหนเหรอ นี่มันจะมีทางเข้าสองทางทางนี้ กับ ปุ่มนี้กดเข้าได้ ซอมบี้ เผื่อซอมบี้อาจจะเข้าได้ อืม ติดข้อเปิง โอเค เออ เออ ต่อไป แต่มันยังไม่พอ ต้องไปหาเพิ่มเนี่ยทุกคนถ้าพวกคุณน่ะ ดูจากข้างบน มันจะเหมือนห้องลับ แต่ถ้าซอมบี้ เดี๋ยวผม จะ ไปไปดูบ้านของคนอื่นกันทุกคนครับผมว่า ถ้าอยู่ข้างบนเนี้ยมันไม่มันไม่เหมาะสมอ่ะมัน เพราะว่าเผื่อซอมบี้มันจะกดไอ้ปุ่มนี้ได้อ่ะ อืม เนี่ย เผื่อซอมบี้เผลอเหยียบ นี่ นี่นะครับ มา เดี๋ยวเราไปเช็คห้องเราก่อน ผิด ผมก็เก็บของสำคัญที่ไม่ได้ค่อยได้ใช้อ่ะ อืม ได้เมล็ด เดี๋ยว เดี๋ยวก็เอาไปให้ไก่ กินข้าวเพิ่มพลังกันก่อน นี่ทุกคน กับข้าวในตู้นะ กับข้าวในตู้ นี่ นี่นะครับ ไงเพื่อนเรา อืม มา รอบนี้ ให้มันเปิดเองแล้วกัน มา ช่างมันเถอะ ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ มันเริ่ม มันเริ่มค่ำแล้วนะครับ อืม กดปุ่ม โอเค โอเค เข้ามาได้แล้ว รีบไปซ่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง รีบไปซ่อน รีบไปซ่อน โอเค โอเคเพื่อน ตอนนี้ ตอนกลางคืนแล้วเพื่อน เป็นยังไงบ้างเพื่อน คราฟอะไรดี นี่ โอเค ได้ไม้มาเพิ่ม ไม้นี้ช่วยง่ายมาก นี่ เพื่อนอยากได้ไม้เหรอ อ่ะ เอาไม้ไป อยู่ให้ปลอดภัยนะ
ไปเซกานี่
เซกา โอเค ก็จบกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย